絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ช่องของเราตอนนี้มี Membership แล้วนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการสมัครก็สมัครกันได้เลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สมัครแล้วผมที่แน่ๆคือท่านผู้ชมจะถูกกล่าวชื่อของท่านในทุกๆคลิปวิดีโอจะเป็นการแสดง เรียกว่ามันจะเป็นการโชว์ชื่อของคนที่สมัครนะว่ามีใครกันบ้างก็ใครที่สนใจก็สมัครกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ All Star อัปเดตแล้วสินะ ได้ข่าวว่าอัปเดตฉลองครบรอบ 3 ปีแล้วอย่างนั้นสินะ อ่ะไอแฮมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการGGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Roblox ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม All Star Tower Defense นะครับผมอยู่กับ part ที่ 9 แล้วนะครับอ๋อ ก็ความเร็วจาก part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดเจ้าตู้ของเพนนะครับผมด้วย 300 เพชรนะครับผมก็ได้มาแบบงงๆเลยนะผมระหว่างนั้นก็หลุด rate เป็นอิจิโกะก็ล่าสุดผมก็ปั้นอิจิโกะ7ดาวตั้งแต่เมื่อวานเสร็จแล้วนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมพูดเลยครับผมก็วันนี้อยู่กับ part ที่ 9 นะครับผมก็วันนี้นะผม All Star Tower Defense ของเรานะผมตอนนี้ฉลองครบรอบ 3 ปีแล้วนะครับผมเรียกได้ว่า โอ้โห อยู่มายาวนานจริงๆ ก็อยู่มาแล้ว 3 ปีนะผมเนาะก็ได้ข่าวว่าโค้ดใหม่รอบนี้มันแจก300 Stardust ใช่ไหมแบบเฮ้ย เอาเดแจกก็ใช้ได้นะ แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมาย แล้วก็มี ตู้กาชาแซดแล้วก็ตู้ Stardust ใหม่ที่ดี แล้วก็กิจกรรมฮาโลวีนที่รู้สึกว่าอะไรนะ ถ้าเกิด เรามีฟักทอง 4 ดาวกับ 6 ดาวเนี่ยเราจะได้ตัว ประมาณนั้น นะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับ part ที่ 8 ใครยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับผมเนาะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ทำไมถึงผมไม่ได้ยินเสียงเพลงก็ต้องบอกเลยว่า ในโลกหนึ่งนะผมมันใช้เพลงประกอบของ มหาเวทผนึกมารท่านผู้ชม ซึ่ง จริงๆ มันไม่มีเนื้อร้องนะ แต่มันเป็นเพลงแบบเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องนะท่านผู้ชมเป็นเพลงของภาคที่หนึ่งเลย ซึ่งผมไม่กล้าเปิดท่านผู้ชม <laughs> ผมไม่กล้าเปิดเลยว่ะ เพราะว่า มันเสี่ยงติดลิขสิทธิ์อีกอย่างช่องผมก็เริ่มสร้างรายได้จาก YouTube ก็ไม่อยากจะเสี่ยงอะไรเยอะแยะนะครับผมไม่อยากจะโดน <laughs> นะครับผมนะ นะครับก็ วันนี้นะผมก็เรียกว่าเป็นวันงานยามดีที่ ฉลองครบรอบ3ปีแล้วนะผมเนาะอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะผมถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยละกันสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะผมเนาะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นประการใดอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับกาชานี้ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมเนาะสิ่งแรกที่เราท่านผู้ชมได้เห็นคือครับผมนี่ฮะ All Star มีกิจกรรมใหม่ก็คือนี่ครับ แจก30 Stardust รายวันฟรีท่านผู้ชมโอ้ กิจกรรมนี้นะผมจะอยู่ในโลกหนึ่งนั่นเองนะตอนแรกกะว่าจะ ขึ้นลูกให้ไปมาเอาลืมไปว่ากูอยู่โลกหนึ่งนี่หว่า <laughs> นะครับผมเนาะก็เป็น กิจกรรมแจก Stardust ฟรีก็วิธีเข้าเล่นคือท่านผู้ชมต้องเวล30ขึ้นไปนะครับผมก็ด่านน่าจะไม่ยากนะก็เป็นด่านที่แจก30 Stardust ฟรีแบบรายวันผมก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมอันนี้จะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ก็คืออยู่กับเจ้าผลไม้คุงละกันนะครับผมเนาะโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรมากนอกจากกิจกรรมวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะที่เหลือก็น่าจะอยู่ที่โลก2หมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปวาร์ปที่โลก2กันเลยละกันนั้นก็ไป let's go ครับผม อ่ะตอนนี้ก็เรามาวาร์ปที่โลกที่2แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้กันเลยก่อนเลยละกันนะครับว่า ตู้แซดเป็นตัวอะไรซึ่งผมได้ข่าวว่า ตู้แซดตัวละครที่เข้าใหม่มาจาก Soul Eater แล้วผมเป็นรู้สึกเป็นด็อกเตอร์มั้ง ผมจำชื่อเขาแล้วแต่รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์นะครับผมเนาะThe Stone อะไรสักอย่างหนึ่งนะผม ใช่ไหม เอาไม่ใช่ว่ะมันเป็นไอ้นี่ไอ้ยูจิแต่ผมเปิดหน่อยละกันเพราะว่า ได้ข่าวว่าไอ้ยูจิร่างไอ้เนี่ยร่างที่ถูกเข้าสิงเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของโกโจ7ดาวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอเวลาเปิดแป๊บหนึ่งนะผมสักครู่ฮะ อ่ะได้แล้วผมมันชื่อนะสุกุนะใช่ไหมได้ละโอเค เอาจริงๆป่ะเดิมทีผมมียูจิอยู่แล้วแต่ว่า ตอนแรกอะว่าจะหาส่วนผสมบ้านแต่ว่ามันอยู่โลกหนึ่งไปมาอ้าวลัคกี้ มีพอดีเลย นะครับผมลัคกี้มีตัวละครแบบพอดีเลยนะครับผมเนาะ นะครับอ่ะ โอเคจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่ามันมีตัวนึงจริงๆนะมันเป็นตัวจาก Soul Eater ซึ่งผมเปิดไม่ทันเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะผมเนาะ มันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยมันเป็นตัวใหม่อ่ะมันมาช่วงกี่โมงนะ6 โมงเช้าเนี่ย ตัวจาก Soul Eater เนี่ยตอนที่มันอัปเดตเสร็จอ่ะใช่ไหม ซึ่งเอาเลยว่าเดี๋ยวรอมัน ขายรอบนึงแล้วกันถ้าเกิดมันมาขายตอนไหนเดี๋ยวมาค่อยว่ากัน ว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วผมระหว่างนั้นท่านผู้ชมก็รอจากยูทูบเบอร์ดังๆคนที่เขาทำรีวิว All Star แล้วกันเนาะส่วนผมก็คือเปิดกาชาเฉยๆใครจะดูไม่ดูก็ผมก็ไม่ แคร์อยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมาสิ่งที่เราจะทำก็ผมก็คือครับผมกิจกรรมฟักทอง แล้วผมซึ่งได้ข่าวว่าฟักทอง6ดาวเนี่ยจะมีโกฮังด้วยซึ่งผมมีประมาณ9ลูกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเนาะมา ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้อาจจะดูมึนๆงงๆหน่อยเพราะว่ากว่าจะเข้าสู่เนื้อหานั่นนู่นนี่ก็ ค่อนข้างจะนานน่าดูเลยนะครับผมเนาะ อ่ะนี่ครับผมนี่คือหน้าตาฟักทองของเรานะผมเนาะซึ่งจริงๆผมมี9นะจะเห็นว่าผมมีแค่8นะครับผมเนาะก็ เราจะมาเปิดให้หมดกันเลยนะครับว่าเราจะได้โกฮังหรือเปล่านะครับผมหวังว่าจะไม่มีเกลือนะโอเคงั้นก็ ไปครับผมอีโวครับนี่นะ ได้ครับผมได้ใครครับ ปุ้มเป็นใคร ชึม เฮ้ยโกฮังเอาวะ โอ้เปิดมาได้โกฮังเลยนะครับผมแค่แป๊บหนึ่งเลยโกฮังกี่ดาวนะ6ดาวใช่ไหม หวังว่าโกฮังจะเก่งนะ สักพักมึงบอกว่าทั้ง6ทั้งอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอะไรนะ อย่าบอกนะว่าฟักทอง6ดาวของมึงอ่ะทั้งตัวละครอ่ะมีแค่โกฮังคนเดียวใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ ใช่ไหม มึงกำลังบอกกูว่า ทั้งตู้มีแค่โกฮังคนเดียวใช่หรือไม่ นั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ยฟักทอง6ดาวมีแต่โกฮัง <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเอาไปขายได้นะใครอยากได้ซื้อต่อผมได้นะคุณ คือเอาอารมณ์เหมือนเขาแจกแล้วอะอารมณ์เหมือนเขาแจกอะ แจกแจกเลยก็ผมก็หวังว่าเขาจะเก่งนะเพราะว่าคือโกฮังอะโกฮังฟิวเจอร์อะอุตส่าห์ทำแอนิเมชันดีนะเว้ยทั้งบอกว่าตัวละครกากกูกำหมัดอะ วิแต่ว่า status ก็ไม่ธรรมดานะ อันนี้เวลหนึ่งนะ 5.3K อ่ะ 53K 53,000 ค่าวางก็คือ 4,000 ไม่แพงนะเป็นตัวเหมาะสลับลง raid นะครับผมเนาะ เวลาตีทีนึงคือ 6.5 วินาทีแล้วก็ ระยะ 40 นะครับผมโอเค ไอ้เชี่ย ทั้งตู้โกฮังหมดเลยเฮีย <laughs> แต่ว่ามันก็ดีนะ ใครที่แบบไม่ทันนี่มึงมาเอาได้นะก็โอเคก็หลักๆประมาณนี้จริงๆถามว่าผมมีฟักทองสีดาวไหมต้องบอกก่อนผมไม่มีนะ เสียดายที่ไม่มีฟักทองสีดาวแต่ว่าใครที่อยากจะบริจาคให้กับผมก็บริจาคกันได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่ฟักทองย้ำเลยนะ6ย้ำเลยนะ มีแค่ฟักทอง6ดาวจริงๆ4ดาวคือไม่มีเลยซึ่งทางผมรอ ให้เจ้านาวีมันขายนะมันไม่มีมันนาวีเคยถามว่าจะให้เอาฟักทองมาขายไหมก็บอกมันเอามาขายซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าฟักทองมันเคยเอามาขายรอบหนึ่งคือเป็นฟักทอง6ดาวแต่ประเด็นคือ4ดาวหายไปไหน4ดาวหายไปไหนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรับรู้กันเลยนะครับว่า6ดาวการันตีโกฮัง 100% นะครับ6ดาว 100% นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้า ไอ้ ฟักทองครับผมต่อมาครับผมโดยความที่ว่าทุกครั้งเวลามันจะมีอัปเดตใหม่ก็ต้องมีโค้ดด้วยใช่ไหมครับผมซึ่งสำหรับโค้ดนี้ผมมีชื่อว่า Happy Birth 3 ปี ครบรอบมันเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาพิมพ์โค้ดกันเลยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยตัดเพราะว่าเป็นสดๆร้อนๆเลยนะต้องบอกก่อนเลยครับผมเนาะเอามา ก็รู้สึกว่าขั้นต่ำนะผมสำหรับในการพิมพ์โค้ดนี้คือถ้าผู้ชมต้องเวล 40 ขึ้นไปแล้วก็ต้องรอ 2 นาที ถึงจะใส่ได้นะผมเนาะมา Happy 3 year YE เดี๋ยวนะสักครู่ นี่นะครับผมเราก็ได้300 Stardust กับเพชรอีกประมาณ 2,750 นะครับผมเนาะก็ ซึ่งเนี่ยด้วยความที่ว่าวันนี้มันก็มีโกโจเข้ามาไป7ดาวใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดโกโจประมาณ350เพชรนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะอ่ะก็ ขออภัยที่ถ้าผู้ชมให้รอนานเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าอัปเดตรอบเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรมากก็หลักๆก็คือมีกิจกรรมในโลกหนึ่งก็คือStardust รายวัน30ก้อนนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมฟักทอง4ดาว5 4ดาวก็6ดาวถ้า6ดาวตามที่ท่านผู้ชมเห็นคือการันตีโกฮัง 100% ส่วน4ดาวคือมันจะมีตัวเฟสตัวจากเรื่องคือส่วนมากนะ4ดาวมันจะได้ลุ้น มากกว่า6ดาวเพราะ6ดาวอ่ะมันการันตีเลยเว้ยท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้โม้เพราะว่ามันมาเป็นรูปเงาของโกฮังเลยเว้ย ซึ่งแบบไอ้เหี้ยกูเหวอเลยแบบ what the fuck อะไรครับเนี่ย <laughs> จริงไม่ได้โม้เลยคือแบบมันมาเป็นเงาโกฮังเลยไม่รู้ล่ะไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรวะเนี่ยก็หวังว่าโกฮังคุงจะเก่งนะแต่แอนิเมชันยอมรับว่าทำมาดีมากๆเลยนะครับผมเนาะโอเคโค้ดก็ให้กันไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าผมก็เพิ่งพิมพ์เมื่อกี้นี้คือ300 Stardust กับเพชรอีกประมาณ 2,750 ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดคลิปนี้เสียงดังไปขออภัยทุกผู้ชมไปนะ ก็หวังว่ามันจะไม่ดังนะ เพิ่มเสียงอีกนิดนึงก็ได้มา เพราะผมเกรงว่ามันจะเสียง เบาไปอะเด้ อ่ะมาผม ถึงพระเอกของเราแล้วครับผมเนาะตู้ Stardust โกโจ 7 ดาวนั่นเองนะครับผมเนาะมา สำหรับในตู้นี้ครับผมก็จะมีเจ้าท็อปโปนะครับผมจาก5เป็น 6 ดาวนะผมแล้วก็โกโจนะครับผมเนาะ5 6 7 ดาว แล้วก็เจ้าพี่ของยูจิที่ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครได้มาจากตู้ Star นะผมพูดนะแม่งโคตรกากจริงๆ ไอตัวนี้แม่งโคตรกากสัสๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะครับผมโคตรกากแบบ คือผมรอดูแล้วมันบอกว่ามันไอเจ้าโอเคมันไอเจ้าโอเคมันบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบกากมาก แต่ตัวขี้กากแถมอีโวไม่ได้นะครับผมเนาะซึ่งแบบผมบอกแล้วว่าใครที่ได้มา <sighs> ทำใจครับทำใจ ซึ่งเอาล่ะในตู้เนี้ยที่ดีสุดนะท็อปโปกับโกโจนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกตอนนี้เรามีประมาณ350ก็น่าจะเปิดได้ประมาณ2แถวกับ แถวที่3 1 step นะครับผมเนาะอ่ะก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมบอกทุยขออภัยครับโทษมันก็อย่างนี้แหละเพิ่งตื่นสมองมันจะเบลอหน่อยก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ เป็นกำลังใจให้กับตัวผมว่าจะ ได้โกโจกันมาแล้วก็ได้ข่าวว่าด่านที่มันให้เล่นของ EVO ได้ข่าวว่าด่านนี่โคตรง่ายเลยใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมเล่นเองนี่ผมจะ ตายหรือเปล่านะครับผมเนาะเพราะว่าคนอื่น เขาเล่นง่ายสำหรับผมนี่แบบเหี้ยแม่งแบบคือ ไอ้ดีกูก็ดีนะแต่ทำไมกูเล่นไม่ได้วะงงเลยลูกไปมาอยากด่าตัวเองเฉยเลย <laughs> โอเคมา เปิดกันเลยท่านผู้ชม step หนึ่งแถวหนึ่งครับผมไปฮะ ไม่ต้องรอเปิดเลยครับผมมาฮะ step หนึ่งแถวหนึ่งครับ ล่างสองเกลือ 100% ครับผมอันนี้เกลือนะ ล่างสองอันนี้เกลืออันนี้เกลือ อันนี้ก็ step ที่1แถว1ก็เกลือแดกไปต่อมา step ที่2แถว1ครับผมไปครับ
ลูสีฟ้าร่างอะไรเฮ้ยร่างสองอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะโอ้เกลืออีกแล้ว สงสัยดวงผมจะหมดกับ All Star แล้วเนี่ย ดวงหมดแล้วมั้งเนี่ย ที่ผ่านมาคือได้ตลอดเลยแต่ว่ากว่าจะได้ก็ค่อนข้างนานนะค่อนข้างเจ็บเลยนะจริงๆโดยเฉพาะเพนอะเพนถือว่าดวงดีมากเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้กี่โมงนะ 8:42โอเค เรียกว่ามาแต่เช้าเลยอ่ะต่อมา step ที่3แถว1ก็ผมไปครับ ไปแบบรัวๆท่านผู้ชมไปครับล่างเลยล่างสามบ้างเถอะนั่นแหละ ล่างสามบ้างนั่นแหละมันจะได้ลุ้นหน่อย มา จะได้ลุ้นหน่อยจะได้ลุ้นหน่อย ขอโกโจนะ ไม่ก็ท็อปโปก็ได้อย่าเอาพี่ยูจิมาไอสัตว์ไม่แม่งไม่อีโวไม่ได้ด้วยปัญหาเลยเฮีย มึงให้เป็นตัวฟักทองยังดีกว่าไอ้สัตว์ โกคูไอ้เฮียโกคู5ดาว เวนกรรม ผมไม่คิดจะให้หรอกไอ้แค่โอ้โห5ดาว2ตัวเกลือแหละ5ดาวมา2ตัวขนาดนี้ได้กลิ่นแล้วแหละว่ายังไงก็เกลือ โอ้โหเรียบร้อย อ่ะต่อมา step ที่4แถว1ครับผมมาเดี๋ยวจะหมดแถวที่1แล้วมา อันนี้เปิดฟรีนะครับมา โอ้โหนึกว่าจะได้ซะอีกเวรกรรมอ่ะร่างที่3นะครับ ร่างที่3แล้วที่บอกแหละ50-50ได้ จะได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็เรื่องปกติของเกมนะครับผม มาไงวะเนี่ยลูฟี่เกียร์4อ่ะเปิดฟรีไม่มีอะไรเลยเกลือแดกเรียบร้อย อ่ะต่อมา step ที่1แถว2ครับผมไปครับ คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วยกเว้นกูเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเกลือ โอ้โหดูทรงแล้วผมว่าต้องเปิดใน live stream ว่ะดูทรงแล้ว ผมว่าไม่ได้ว่ะจริงๆนะเท่าที่ดูคือผมว่าเปิดไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม คือถ้าได้คือมันต้องเป็นใน live stream แล้วแหละดูทรงแล้ว อ่ะต่อเลย step ที่2แถว2ก็ผมไปครับ step 2แถว2เฮ้ย เอาจริงดิเฮ้ยเอาจริงเหรอ โอ้โหใน live stream เมื่อไหร่ดูทรงแล้ว
อ่ะไปต่อเลย step ที่3แถว2ไปครับ
โอเคลูฟี่ล้มลูฟี่ล้มลูฟี่ล้มไอ้เชี่ยไม่ล้มโอ้โห เรียบร้อยไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ถ้าลูฟี่ล้มนะได้ลุ้นได้ลุ้น ท็อปโปไม่ก็โกโจอะแต่แม่งคือโอ้โหอะไรวะเนี่ย
มา step ที่4แถว2กับผมไปครับ
อันนี้เปิดฟรีแถว2นะมา ไม่คิดจะให้บ้างเหรอฮะไม่คิดจะให้บ้างสักตัวหรือไงครับถามจริง โอ้โหให้บ้างก็ดีเฮ้ยผมทอง50-50หรือเปล่า มันก็มีโอกาสได้นะถ้าเกิด5ดาวออกเยอะเกิน แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยออกอะดิ5ดาวมันมักจะออกก่อนปัญหาเลย เรียบร้อยเกลือ5ดาว3ตัวติดขนาดนี้เรียบร้อยเกลือ6ดาวไอ้7ดาวไม่มีละ เรียบร้อยครับผม
มา อันนี้คือ step สุดท้ายแล้วที่เหลือคือเปิดใน live stream ละ มา step ที่3ไม่ใช่ step ที่1แถวที่3ครับผมไปครับมา รอบสุดท้าย เอาพื้นที่เต็มปั๊บ มาครับพื้นที่เต็มต่อเลยครับผม step ที่1แถว3ผมไปครับ มารอบสุดท้ายแล้วมาหน่อยเหอะเพชรหมดแล้วเนี่ย ร่าง3อวยพรหน่อยเหอะนะ มาหน่อยก็ดีนะฮัลโหลเนี่ยแอบเสียวๆเนี่ยเนี่ยร่างผมทองมาแอบเสียวๆเนี่ยว่าแม่งจะหลุด rate เป็น5ดาวหลายตัวเนี่ย อ่ะ1ถ้า2ตัวนั่นไงเรียบร้อยครับผมเกลือ โอ้โห3เนี่ยรู้เลยว่าถ้าเกิด5ดาวออก2ตัวขึ้นผมบอกเลยเกลือไอ้แค่4เรียบร้อยมันไม่มี5โอ้โหไอ้สัตว์5ดาวตัวติดไอ้เหี้ย โอ้โห นี่กะจะไม่ให้เลยใช่ไหมเนี่ยถามจริง โอเคครับตามนะครับผม โอเคก็สำหรับเจ้าตู้ของ โกโจซาโตรุ7ดาวก็ในคลิปเปิดไม่ได้นะครับผมจำนวน350เพชรก็เกลือแดกครับผมตามนั้นเลยครับก็ เจอกันอีกทีใน live stream ละกันก็ ถ้าเกิดได้ Stardust มาก็เปิดในไลฟ์ต่อแหละละกัน เพราะว่ามันไม่ได้แล้วอะคือ มันมีแค่เนี้ย ก็ นะฮะ มันก็เป็นเรื่องปกติของเลกาชายแล้วเนาะทุกครั้งเวลาเปิดได้มันก็ต้องย่อมมีเกลือ กันอยู่แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่เปิดได้ก็มาแชร์กันได้ ส่วนตัวผมก็ นั่นนะฮะไม่ออกไม่ออก <laughs> ไม่ออก เพราะว่าสุคุนะเขาไปดูดดวงละ เปิดประมาณ4รอบได้เลย นะครับผมเนาะอย่างน้อยเก็บตัว ส่วนผสมก่อนตัวละครค่อยว่ากัน นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นั่นก็ไปละบ๊ายบายครับผม see you ครับ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが。